เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรแบบง่ายๆไม่ถึง 5 นาที แต่ว่าคุณต้องขยันหน่อยนะ วิธีการก็คือ ฟาร์มของ แล้ว หลังจากนั้นเอามาขายตรงตลาด คุณต้องเวล15ก่อนนะถึงจะมาขายของได้ ของจะมีพวกเนี้ย ลูกเต๋า นีโลไว้ล็อกอะไรทำนองเนี่ย ขายได้ง่ายมากเลยพวกนี้ โอเค มาลองขายกันเลย เนี่ยผมก็วางแล้ว 14,400 รอต่อไป อันนี้ไม่น่าหรอก เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อละอันนี้ขายง่ายอยู่ นี่ไงเรียบร้อยแล้ว ตะกี้ผมขายไอ้ลูกเต๋าอะ แต่อัดคลิปไม่ทัน ได้มา 4,000 เรียบร้อยแล้วอีกอันหนึ่งที่ล็อก โอเค หลังจากนั้นผมก็มาขายดาวต่อเลย อันนี้ต้องขายถูกหน่อยนะ เพราะว่ามันหาง่าย เลยต้องขายถูกแต่ให้เยอะเลย ถ้าเกิดเป็นดาวอื่นสีเขียวสีฟ้าอะไรพวกนั้นน่ะ ขายได้ง่ายมากเลย ไม่เดี๋ยวก็ต้องรออยู่แหละ แต่อย่างน้อยก็ขายง่ายกว่าดาวอันนี้ ดาวอันนี้ไม่ค่อยมีคนซื้อหรอก โอเค ผมเลยเปลี่ยนราคาเป็น10,000เลย ดูดิ จะมีคนซื้อไหม รอลุ้นกัน เฮ้ย มีคนเข้ามาดูอ่ะ เขาจะซื้อไหมครับจังหวะนี้ เรียบร้อย ได้มา 9,700 ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 34,000 แล้วนะครับ เอาละครับ ก็วิธีการก็ประมาณนี้นั่นแหละ คุณต้องขยันหน่อยนะ ก็คือ ไปลงประตู ลงเดท ไปทำ quest รายวัน ทำภารกิจทุกอย่างเลย มันจะได้ของอยู่อะ แล้วก็ลงดาวหน่อย แล้วก็เอามาขาย ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ